เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dead by Daylight อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ ฆาตกรตัวใหม่ได้เข้ามาในเซิร์ฟ test แล้วนะครับเป็น Chucky หรือว่า Good Guy นั่นเองนะครับก็เพิ่งเข้ามาเลยนะ ตัวแม่งเล็กมากนะครับจิตเดียวนะตัวเล็กกว่าโทเทมอีกนะตัวน่าจะเท่าไอแดงหรือว่าอาจจะเล็กกว่าด้วยนะครับเล็กมากๆนะในเกมคือแบบตัวมัน กระจึ๋งนึงเลยอ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นมุมมองบุคคลที่3นะครับเป็น killer ตัวแรกที่มีมุมมองบุคคลที่3ถ้าไม่นับไอแดงอะนะ perk กับความสามารถมันนะครับโอเค perk ก่อนละกัน perk มี3 perk นะครับมีคำสาป2คนก็สนุกได้เพื่อนแท้ตลอดไปมีฐานในตัวเดี๋ยวจะไปเร็วนิดนึงนะตัวนี้เดิน 4.4 นะครับ รัศ เสียงหัวใจ32เมตรแล้วก็อยู่ในส่วนสูงเตี้ยนะครับอันนี้คือถ้าเกิดเราโดน perk แรกนะครับถ้าเกิดเราโดน sur stun หรือว่าส่องไฟ2ครั้งนะครับจะมีโทเทมไฟเกิดขึ้นมาใน map นะครับแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดเขา stun หรือเขาส่องไฟเราอ่ะเขาก็จะตาบอดตาบอดในที่นี้คือเหมือนเขาโดนส่องไฟฉาย นะประมาณนี้นะครับ perk นี้ perk ที่2คือ ถ้าเราแขวน sur ที่ไม่ใช่เป้าหมายนะครับคนที่เป็นเป้าหมายจะ ติดปอดกำบังแล้วก็เห็นออร่า20วิ นะครับแต่ถ้าเกิดเราแขวนคนที่เป็นเป้าหมายนะครับ คนอื่นเราแขวนคนที่เป็นเป้าหมายคนที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายคนอื่นอีก3คนจะสุ่มคนนึงขึ้นมานะแล้วก็กลายเป็นเป้าหมายแทนนะครับเป็นขาแมงมุมแทนแล้วก็กรีดร้องกรีดนะครับเบอร์นี้ดีนะผมว่าใช้กับ Nurse น่าจะดีหาคนง่ายหาคนเร็วแต่ว่าก็จะตีทีเดียวไม่ล้มนะเพราะว่า Nurse มัน blink ตีไม่ล้มนะครับแล้วก็ perk สุดท้ายนะครับ มีฐานในตัว perk นี้ถ้าเกิด เราอยู่ในระยะ12เมตรจากเครื่องปั่นไฟเราจะวิ่งไวขึ้น 5% นะครับก็คือง่ายๆท้ายเกมอย่างเงี้ยปั่นไป 3-4 เครื่องแล้วก็คือโอกาสที่เราจะวิ่งไว 5% แทบทั้งเกมอะครับ แต่เราต้องอยู่ในระยะ12เมตรจากเครื่องปั่นไฟ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราออกจากระยะไปแล้วก็จะยังมีผลอีก5วินะครับอันนี้คือ perk มันนะครับ จากที่ผมลองใช้มาอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อันเนี้ยใช้หา sur ง่ายอันนี้ท้ายเกมดีนะครับผมแล้วก็ ตัวความสามารถของมันนะครับ มันจะมีหลักๆอยู่3อย่างนะครับจะมีสวัสดีทักทายหั่นเต๋าแล้วก็วิ่งเต้นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละอย่างนะครับ โหมดสวัสดีทักทายเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดแล้วนะครับเราจะเข้าสู่สถานะ stealth ก็คือสถานะตรวจไม่พบนะครับไม่รู้ตัวไม่มีเสียงหัวใจอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเสียงเท้าดังทั่ว map เลยนะครับ เสียงเท้าดังทั่ว map ทำให้ sur หลอน sur ไม่รู้ว่าเรามาจากทางไหนนะครับปุ๊บพอเราเข้าสถานีแล้วพอเราเข้าสถานะนี้แล้วเราจะมีความสามารถพิเศษอีก2อย่างก็คือหั่นเต๋ากับวิ่งเต้นนะครับผมขออธิบายวิ่งเต้นก่อนวิ่งเต้นก็คือเราสามารถ ข้ามลอดใต้ไม้ตาม sur ได้ถ้าเกิดเขาพับไปแล้วเราสามารถลอดใต้ไม้ตาม sur ไปได้ นะครับหรือว่าข้ามหน้าต่างไวขึ้นนิดนึงนะครับนิดนึงจากที่ผมลองนะนิดนึงอะสัก10ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์อะข้ามหน้าต่างไวขึ้นจากปกตินิดนึงนะครับอันนี้คือวิ่งเต้นนะแล้วก็ความสามารถสุดท้ายก็คือหั่นเต๋านะครับหั่นเต๋าก็คือ ตอนที่เราอยู่ในโหมดสวัสดีทักทายเนี่ยเราสามารถกดคลิกขวาเพื่อพุ่งได้นะครับพุ่งเร็วมากนะครับพุ่งเพื่อไปตีเซอร์ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเหมือน Demo อ่ะแต่ว่ามันจะ ไม่เหมือน Demo ถึงเหมือน The Bite แล้วกันมันสามารถพุ่งและเลี้ยวได้นะครับ พุ่งและเลี้ยวแล้วก็ตีได้นะครับตอนเราอยู่ในสถานะหันเต่าอะเราพุ่งอะครับถ้าเกิดเรามีพื้นที่ระยะมากพอมี gap มากพอนะครับเราจะพุ่งแล้วสมมติเขามีไม้ใช่ไหมไม้พับไปแล้วเราสามารถพุ่งลอดใต้ไม้ในที่แบบเป็นใช้ความสามารถวิ่งเต้นได้ด้วยเห็นป่ะครับมันจะบอกว่า Chucky สามารถวิ่งเต้นไปมาได้อย่างต่อเนื่องขณะใช้งานหันเต่าก็คือตอนที่เราพุ่งอะครับเราสามารถลอดใต้ไม้หรือว่าข้ามหน้าต่างตามอย่างรวดเร็วเพื่อไปตีเซอร์ได้นะครับ ก็คือสมมติเขาพับไม้แล้วเราก็ พับไม้ safe เราสามารถพุ่งลอดข้างใต้ไปเพื่อไปตีเขาต่อได้เลยแต่ว่า อาจจะไม่ชัวร์ 100% นะครับเพราะว่ามันอาจถ้าเกิดเขา โยกหลบอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องควบคุมด้วยซึ่งมันควบคุมยากพอสมควรนะจากที่ผมเล่นนะครับประมาณนี้นะครับตัว perk อาจจะไม่ชัวร์ 100% ทุกอย่างนะครับแต่ว่าประมาณนี้ประมาณสัก 90% แล้วอ่ะอันนี้ผมยังไม่ค่อยแน่ใจมากเท่าไหร่นะครับแต่ตัวความสามารถเนี่ยน่าจะประมาณนี้แล้วนะครับพุ่งหั่นเต่าพุ่งตีได้พุ่งลอดไม้ได้พุ่งข้ามหน้าต่างได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Good Guy หรือว่า Chucky นะครับสนุกดีผมชอบนะตามจริตผมชอบนะครับก็เดี๋ยวไปดูในไฮไลท์แล้วกันว่ายังไงนะครับไป โอ้โหตัวแม่งกระจึงนึงไอ้เหี้ยตัวนิดเดียวเองไอ้เหี้ยตัวเล็กมากเลย
Hi, I'm Chucky, your friend till the end.
โอ้ยเหี้ยน่ารักมากเลยนี่กูเล่นเกมไหนมาอยู่จริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ฉันมาแล้วว่าไงเพื่อน
I'll rip you to pieces.
เข้าสู่โหมดสวัสดีทักทาย คืออะไรอ่ะ หันเต๋า อันนี้คือโหมดเหี้ยอะไรวะ อุ้ยเชี่ยมีพุ่งแทงด้วยยันเข้ โอ้ตัวมันเล็กโอ้เฮ้ยอุ้มยังไงวะ อุ้ยอ๋อมันเอาวิญญาณมาอุ้ม อ๋อโอเคโอเคโอเค อุ้ยมันพุ่งแทงได้ครับทุกคนเข้าสู่โหมดสวัสดีทักทาย หั่นเต่าแล้วมันจะพุ่งเว้ย อ๋อมีเวลา มันมีเวลา ไหนวะรอดไม้ยังไงวะ รอดไม่ ได้เวน
Who the hell do you think you're hiding?
เข้าสู่โหมดสวัสดีทักทาย
I'm gonna kick your fucking teeth in.
โอ้ยโอ้ยโอ้ ย ฉันจะถีบแกให้ฟันร่วงเลยวะ มังมาดิมาดิกูตัวเตี้ย เฮ้ยนั่นแน่ ยังไง มึงยังไง มึงยังไง
Freaking doll.
อ๋อมันเอาวิญญาณออกมาอุ้มครับโอเคเอ้ยอะไรมึงส่องไม่ได้ฮัลโหลส่องได้เหรอวะ มันพุ่งแทงแต่โหเดิน 4.4 ผมว่าน่าจะเดิน 4.6 ว่าน่าจะดีนะ คือพอเราเข้าสู่โหมด อุ้ยอุ้ยเขี้ยวมันง้างได้ไกลมากเลยครับทุกคน อะไรของมึง
That's what you get when you play with dolls.
อะไรของมึง ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยว่ะ เดี๋ยวนะผมจะลองง้างอีกทีหนึ่งครับ skill มันง้างไกลแล้วมันเลี้ยวได้ด้วยนะน่ะตะกี้ ไหนวะ เดี๋ยวอุ้มไอ้นี่แขวนก่อนดีกว่าให้มันมาช่วยครับ โอเครู้แล้วนะว่ามันอุ้มยังไง รู้แล้วใช่ไหมว่าอุ้มยังไง
Run.
ผมว่าน่าจะสัก 4.6 น่าจะดีครับ
Good time.
โอ้ยโอ้ยเลี้ยวไม่ได้ อุ้ย อะไรอะทำ อุ้ย perk อะไรวะ อ๋อ perk แขวนแล้วเห็นออร่า ใช่ปะแขวนแล้วเห็นออร่าเป้าหมาย อ๋อ เฮ้ย
Guess who's coming for you?
อันนี้เหมือนโหมด stealth ว่ะทุกคน มาแล้วโอ้
Stupid.
ยเยี่ยโคตรไกลเลย
<laughs>
มึง sprint หรอมึง sprint หรอ มึง sprint หรอ ไหนวะ เย้โอ้ยเย้ อุ้ยโอ้โห
You fuck with the Chuck and you die!
เย็ดเคใครมายุ่งกับ Chucky ต้องตายเย็ดเคโคตรเฟี้ยวเลยว่ะทุกคน มันเลี้ยวได้อยู่ครับมันเลี้ยวได้นิดนึงตอนจะตีอ่ะ โอ้ เหี้ยผักไม้ โอ้มันมีมันแบบมันไม่ตีเลยเว้ยทุกคน มันแบบว่ามันมีเวลาก่อนมันจะตีของมันอะ นี่ยังไงล่ะนี่ยังไงล่ะนี่ยังไงล่ะ ไหนแล้วมันลอดใต้ไม้ยังไงอะ มึงอะไรของมึงล่ะกูเห็นไอ้เวน
Slow down.
อ๋อมันอย่างนี้ได้เลย อ๋อโอเค อ๋อมันต้องกดเข้าโหมดไอ้นี่ก่อนครับโหมดหันเต่า <laughs> มันต้องกดเข้าโหมดโอเคผมเข้าใจแล้วก็คือกดคลิกกด control มันจะไม่มีเสียงหัวใจครับแล้วมันก็จะพุ่งตีได้ คือถ้าเกิดกด control แล้วมันจะไม่มีเสียงหัวใจ แล้วก็จะพุ่งตีได้คือหันเต่า
Stop running from a doll, will you?
เฮ้ย ไอ้เหี้ย skill โคตรไกลอะ skill มันไกลมากครับ skill อย่างไกลเลย โอ้มันเซิร์น 4.4 ว่ะเสียดายว่ะทุกคน ตัวมันเตี้ยใช่ไหมล่ะน้อง อะไรอะไรอะไรส่องไม่ได้ส่องไม่ได้ส่องไม่ได้ มันโยกหลบได้เฮ้ย skill มันพุ่งแล้วมันคุมไม่ค่อยได้ครับ หากูไม่เจอ ตัวมันเตี้ยใช่ไหมเพื่อนตัวมันเตี้ยใช่ไหม โอ้โหท่าโมนี้มันดิบมากเลยว่ะนานด้วยทุกคน ไกลขนาดไหนวะ อ๋อเรากดตีก่อนได้อ๋อเรากดตีก่อนได้ครับถ้าเกิดเรากด
Take this,
เราสามารถเลือกจังหวะตีได้เดี๋ยวนะผมขอลองอีกทีนึง
dipshit!
ตัวมันเล็กมากเลยว่ะทุกคน
Yeah! Yeah! Run, dipshit!
เอา มันเหมือนจะกดตีก่อน เหมือนจะกดตีก่อนไอ้นี่ได้นะ คือถ้าเรากด control แล้วอะครับตัวเราจะเข้าสู่สถานะไล่ล่าและจะไม่มีเสียงหัวใจเนี่ยสังเกตนะ สังเกตเห็นปะมันจะเป็นท่านี้แล้วก็จะไม่มีเสียงหัวใจครับดูดิมันจะเป็นท่ารอบ stealth แต่ว่าแล้วก็เราจะติดสถานะ stealth ด้วยแล้วเราต้องชาร์จครับ เนี่ยเรากดตีก่อนได้เห็นปะ เราสามารถกดตีก่อนได้นะครับ ประมาณนี้ ตัวมันตลกดี ประมาณนี้แล้วก็ลอดใต้ไม้ได้ กดลอดใต้ไม้ได้อารมณ์แบบเวสเกอร์อะ
Die already!
น่ารักมากเลยวะ โหจัดเตะตุดดูตัวมันดิตัวมันนี้ ตัวมันแค่นี้เองอะ ทุกคน ตัวมันแค่นี้อะ โมตีตัวมันตีไกลจังพี่โมลิยังเดือด มีชูนิ้วกลางด้วยเหรอ ชูนิ้วกลาง ผมว่าไม่เก่งอันนี้ผมเล่นแล้วนะผมบอกว่าผมคิดว่าไม่เก่งนะเพราะว่ามันเดิน 4.4 skill มันหลบง่ายด้วยครับ skill มันหลบง่ายด้วยเดี๋ยวต้องลองเล่นอีกเกมนึงดูก่อนครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้เก่งมากนะ มันผมว่าต้องเดิน 4.6 ว่ะเดิน 4.4 ผมว่ามันน้อยไปหน่อยอะ ไม่แต่เหมือนคือเหมือนตอนลอดเหมือนตอนข้ามไม้กับข้ามหน้าต่างอ่ะมันจะหันได้ไม่เยอะเท่าตอนพุ่งปกติเว้ยจากที่ผมเข้าใจ
We'll see the good guys finish last.
นะ มาครับลองดูใหม่ โอเค ต้องเพิ่มความไวเมาส์ขึ้นหน่อยครับมันช้าเกิน ไปไหนวะ เอาไอ้เหี้ยมันแอบหมดเลยไอ้เว้น โอ๊ย <laughs> เนี่ยเห็นป่ะถ้าเกิดไม่ปล่อยคลิกขวาผมคิดว่ามันจะพับก่อนแล้วผมจะมุดไปตีมันด้วยคือถ้าเกิดเราไม่ปล่อยคลิกขวาก่อนนะครับมันจะไม่ตีให้
Peekaboo, asshole.
จุกรูแหวโธ มีจุกรูได้ป่ะทุกคน
Guess who's coming for you? Don't be a drag.
โอ้โหคุมยากจริงครับ คุมยากมากครับคุมยากจริงคุมยากจริง คือต้องฝึกเลยอ่ะผมบอกเลยมันพุ่งแล้วมัน คุมยากอ่ะทุกคน โอเค แต่ cooldown เร็วอยู่นะครับ cooldown เร็วอยู่ cooldown skill อ่ะแบบ skill เสร็จปุ๊บแล้วเราตีต่อได้เลยอย่างเงี้ยถึงตีพลาดหรือตีโดนก็จะตีต่อได้เลย
Gonna be Something for you, pisshead. Why are you fighting? I'm the freaking good guy. Come on, play fair.
โอ้ มาดิวะไอสัตว์
Fuck a doll, man.
อย่าให้พี่เข้ามือนะน้องพี่บอกก่อนแค่นั้นแหละ อ้าวชักปลั๊กทำไมวะ
I will fucking kill you.
มากูเริ่มมาเพื่อนกูบอกแค่นั้น <laughs> เนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันได้แบบ ไอเนี่ยแบบรอดแล้วแบบติดหลังมันอะอย่างเงี้ยถึงจะได้ครับเพราะว่าเขาหักหลบไม่ทัน อาวุธเยอะซะด้วย มันตัวโบนี้มันโหด
You and die!
Fuck you and die <laughs>
Just die already! Got something for ya!
มองไม่เห็นใช่ไหม มองไม่เห็นใช่ไหมตัวมันเตี้ยใช่ไหมล่ะ คือผมว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือตัวมันเตี้ยนี่แหละแล้วมันล่อบนไม้มันมองไม่ค่อยเห็นครับ
You can't run from me, you stupid shit!
You stupid shit man. ข้างหลัง
Heidi fucking ho!
Hi fucking ho <laughs> ไอ้ที่มันพูดคำหยาบไม่หลุดเลยเอา เฮ้ยไม่มีหันมามองด้วยว่ะ โมลี่มีหันมามองด้วยเห็นปะ
Fuck you and die!
ฮักเทคเหรอฮักเทคได้เหรอวะ เออฮักเทคได้ว่ะแต่ต้องกดคลิกขวาค้าง ผมว่า skill ให้มันรีเร็วกว่านี้ก็ได้นะขอแค่ skill อัน skill ไว้เนี่ยรีเร็วกว่านี้ได้นะ skill มันรีช้าไปหน่อยผมว่า ฮักเทค โอ้ <laughs> เฮ้ยไอสัตว์เริ่มมาไอเชี่ยแล้ววนยังไงเนี่ย ต้องโยกหลบโอ้โหแต่มันโยกหลบง่ายอยู่นะเมื่อกี้จากที่ผมเล่นจากที่ผมตอนไล่เจอคนเป็นๆมันโยกทีนึงมันตีไม่โดน อุ้ย ไอ้เหี้ยผมจะโดดข้าม ไม่โดดให้
That's it. Hide the freaking doll. Come on, don't be a chicken.
เฮ้ย เหี้ยพี่ตันตู้ไอ้เว้ย
That's what you get when you play with dolls.
มันพุ่งเร็วมากเลยว่ะคุมยาก
Come on. Don't look so sad, chump.
โหได้โมลิคนเดียวเอง ได้แต่ผมลองพุ่งแล้วผมกด QE ให้ดูนะ
Good times are coming.
เนี่ยได้แค่นี้เห็นปะ
Heidi ho, asshole!
มันเลี้ยวได้ไม่ค่อยเยอะมากครับ พุ่งแบบโอนี้ใช่ไหม โอนี้พุ่งช้ากว่าอันนี้จังหวะพุ่งเร็วมากพุ่งเร็วกว่าแล้วก็คุมยากกว่า โดนโมลีคนเดียวสองคนนี่ไงคนนี้ก็โดนอะไรเนี่ยเฮ้ย YouTube ป่ะ YouTube ป่ะเฮ้ย stream ป่ะวะ YouTube ป่ะ มันชูนิ้วกลางด้วยใช่ใช่มันชูนิ้วกลางด้วยครับ